แต่ซึ่งมือไม่ทางการเมืองทำมีความตั้งใจสูงเอากับ ยังดับคนไม่เพื่อเข้าสู่เมืองสงขลาให้กำลังใจกับน้องไม่ให้กำลังใจกับผู้สมัครทุกทีมปรบมือที่ครับจับเวลา
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมน้องนกลูกนกนะครับ ครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับไม่ถือครับ เวลาก็เดินไป เราเสียเวลามาแปดปีเลยพี่น้องกลัวอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับนี่คือกำลังใจ นี่คือกำลังใจที่ทำให้น้องนกคนนี้ทำให้ทีมบ่อย่างเราไหม เรามีกำลังใจในการผลักดันกับเกลือนบ่อย่างบ้านเราครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สงขลาวันนี้นะครับ เวลาเขาเล่นถึงสงขลาเขาเรียกว่าจังหวัดหาดใหญ่ แต่ไทยที่เขาไม่แรงว่าจังหวัดสงขลาครับพี่น้อง เพราะอะไรครับพี่น้องรู้ไหม เพราะว่าจังหวัดสงขลาวันนี้เราเงียบ วันนี้จังหวัดสงขลาเราเงียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ่อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครสงขลาครับพี่น้อง ทางทางที่มีทุนที่สำคัญที่สุด คือทุนทางธรรมชาติคือคุณทางวิถีวัฒนธรรมและสำคัญกับวิถีชีวิตกับพี่น้องครับ เรามีความพร้อมมากมายไม่ว่าจะเป็น เล็กเดียวนะครับผีก็บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมอารยวัฒนธรรมของบ้านเราครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ยังไม่มีคน ที่มาขับเคลื่อน ที่มาบอกให้โลว่าสงขลามีดีปันปลือและมีดีอะไรบ้างครับพี่น้องครับ ร่มป่าไฟตั้งแต่วันแรกครับ ขึ้นให้ป้าบนรถมาบอกพี่น้องว่าวันนี้ครับสงขลาเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว นะครับสงขลาอยู่นิ่งไม่ได้แล้วให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วถ่ายรูปแล้วครับ พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วรับพี่น้องพี่น้องย่อมไหมครับพี่น้อง วันนี้ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าถ่ายรูป มาอยู่บนถนนสองสามเซนแล้วกลับเนี่ยน้องนกทีมบ่ย่างได้ไหมเรายอมไม่ได้ครับ เราจะต้องบอกว่า ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามานอนหนึ่งคืน เป็นอย่างน้อยครับแต่ที่น้องนกต้องบอกว่านอนหนึ่งคืนครับพี่น้องครับเพราะว่าเม็ดเงินเศรษฐกิจจะขับเคลื่อนอย่างมาก มาสงขลาเลยจะต้องลงในทะเล น้องนกทำผือกับให้คนแน่นอนหนึ่งคืนอันนี้ครับ ผมอยากให้คนมาเที่ยวในสงขลานครในนครหนองนางงาม นะครับพอมาเที่ยวแล้วนะครับจะต้องลงทะเลไปเที่ยวในทะเลครับพี่น้องครับ ผมก็เลยทำเป็นก่อสร้างนะครับมีแนวนโยบายว่าจะทำท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวครับเราทำที่คลองขวางเราทำที่สวนเจ็ดสิบสองพรรษาและทำที่กาวแสงพี่น้องครับเพื่อให้ขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจ ให้พี่น้องนอนหนึ่งวันให้ได้ หนึ่งวันไม่พอครับลงเล่แล้วลงไปเที่ยวในทะเลไม่พอครับจะต้องมาเที่ยวกลางคืนที่ถนนคนเดินผมจะยกระดับถนนคนเดินสู้ซาผลกับพี่น้องให้ขึ้นในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ได้ นี่คือคำคำที่บอกกับพี่น้องครับ และสำคัญที่สุดครับพี่น้อง นั่นคืนครับจะต้องให้คนมาใช้ลูกกลางวันที่ถนนคนเดินย่านเมืองเก่านครในนครหนองนางงามนะครับและต้องผมจะทำเป็นให้เที่ยวกลางคืนเขาเรียกว่า Amazing Midnight สงขลา Old Town ต้องเล่นภาษาอังกฤษตะกี้ผมก็ว่าจบด็อกเตอร์มาต้องเล่นให้ได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องที่จะบอกนะครับว่า ทำผือก็ได้กับพี่น้องให้มานอนในหนึ่งคืนนะครับ ทำผือแล้วครับพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวไม่จะต้องเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง พี่น้องลองแล่หาดบ้านเราสวยขนาดไหนและคืนว่าพี่น้องในวันที่สิบสาม สิบสี่ทีมบ่อย่างจะไม่เนี่ยกินยังลังพ้นต่างวัดกับ เล่าไปนอนเราจัดเสวนานโยบายปลุกเมืองกัน เลยเล่าไปนอนแคมปิ้งกันที่ลานดนตรีพี่น้องครับผม น้องนกนะครับว่าที่พุทธมนายกนอนให้แล่ เขาว่านอนให้แล่เพื่อครับก็เรียกว่านอนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว วันนี้พี่น้องไปแล่นะครับ ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแคมปิ้ง กางเต็นท์กันเต็มวัดพี่น้องครับเอามาเลยครับพี่น้องถ้าว่านักท่องเที่ยวเข้ามามา นี่คือการขับเคลื่อนการผลักดันกับพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่วชิรา นะครับวชิราเป็นถนนการกินการขายพ่อค้าแม่ขายขายของกันอย่างมีความสุข ต่อไปครับน้องๆบอกว่าเราจะทำเป็นถนนสตรีทฟู้ด ถนนคนกินวชิราก็ให้กินได้เต็มที่พี่น้องครับและนัวไปยุดหนูแล้วครับพี่น้องครับไปหยุดที่ลานวัฒนธรรมลานดนตรี แปดปีแล้วยังไม่ได้ใช้งาน และกว่าซื้อได้ใช้แล้วครับพี่น้องครับขอบคุณเทศบาลครับที่ให้ผมได้ใช้นะครับเพื่อบอกว่าตรงนั้นแหละครับคือแหล่งที่สวยงามคือหาดชลาทัศน์ครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือสิ่งที่สวยงามยังลาพี่น้องไม่พอนะครับ ผมนะครับแล่แล้วว่าสงขลามีศักยภาพมาพอ แต่เราต้องยกระดับซึ่งการท่องเที่ยวให้ได้ต้องถือนะครับพี่น้องครับ ผมเล่เลยว่าครับศึกษาบอกกับทีมงานบ่อย่างก้าวไม่ทุกคนว่าเอาวันนี้ครับ เล่เล่แล้วว่าวันนี้แหลมส้นอ่อน เป็นแหลมส้นอ่อนที่อันตรายกับพี่น้องครับ เวลาคนไปวิ่งนะครับพี่น้องต้องเลี้ยวหลัง ต้องรับมาแล่หลังว่าให้วิ่งตามหลังไหมมีม้าไหมมี คนที่เป็นอันตรายสามารถที่จะมาทำอะไรอันตรายเราได้ไหมครับผมก็เลยว่าเอาไหม ยกระดับการท่องเที่ยวนะครับสร้างแหล่งท่องเที่ยวไหมผมจะตัดถนนครับพี่น้อง ถนนแหล่งส้นอ่อนนะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมนะครับมีเล่นจักรยานมีห้องน้ำมีไฟฟ้าและมีจุดรักษาความปลอดภัยครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อยากจะทำนะครับพี่น้องครับ และไล่สิ่งไล่อย่างพี่น้องวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเรื่องสุขภาพผมเป็นห่วงมากครับ เรื่องสุขภาพผมเป็นห่วงมากนะครับวิสัยทัศน์ผมนี่ทำเพื่อครับให้พี่น้องชาวบ่อย่างอยู่ดีกินดีให้ชาวบ่อย่างมีเบี้ยในเป้า ผมก็เลยมองว่าครับเอาวันนี้ครับเราจะต้องสนับสนุนนะครับให้มีผลิตภัณฑ์ชุมชนยกระดับเป็น เอส เอ็ม อี ขายสินค้าออนไลน์ให้กันพี่น้องครับนี่คือความอยากทำงานนะครับการที่อยากทำนะครับพี่น้องครับทีนี้นะครับเล่าลองแรกนะครับว่าปัญหาที่ทำให้นักท่องเที่ยวขาดความเชื่อมั่นอีกเรื่องนะครับพี่น้องครับคือเรื่อง หมาจรจัดกับเรื่องลิงครับพี่น้องวันนี้ทีมบ่อย่างก้าวไม่ นะครับพร้อมขับเคลื่อนแก้ปัญหาเรื่องลิงแก้ปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดกับพี่น้องยกมาเป็นนโยบายให้ชัดเจนว่าเราทำแน่นะครับพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องออกกำลังกายไม่พอครับเรื่องเล็กๆน้อยๆคือเรื่องห้องน้ำวันนี้จำเป็นจะต้องมีห้องน้ำตามแหล่งท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ นี่แหละคือครับที่ผมพยายามขับเคลื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพผมจะทำรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยตามหมอนัดครับพี่น้องครับหลับที่บ้านไปส่งที่โรงพยาบาลหลับจากโรงพยาบาลไปส่งที่บ้านฟรีครับพี่น้องลดภาระการใช้จ่ายของลูกหลานครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องมาดูแลนะครับอีกเรื่องนึงครับพี่น้องครับนะครับเรื่องกีฬาก็สำคัญครับพี่น้องเรื่องกีฬาผมก็เห็นว่าวันนี้สงขลาเป็นเมืองกีฬาเขายกระดับสงขลาเป็น sport city ผมก็เลยบอกเอาวันนี้ครับยกระดับเรื่องการกีฬาตั้งโครงการตั้งนโยบายหนึ่งชุมชนหนึ่งลานกีฬา เพื่ออะไรครับพี่น้องเพื่อลดปัญหายาเสพติด วันนี้ครับเราแล้งไม่ได้ว่ายาเสพติดอันตรายมากผมก็เลยหนึ่งชุมชนหนึ่งลานกีฬาครับพี่น้องครับ เพื่อต้องเชิญตรงนี้ครับพี่น้องครับที่ไม่พอครับพี่น้องเรื่องการศึกษาก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ วันนี้การศึกษาเราลืมแล้งเรื่องจริยธรรมเรื่องคุณธรรมลูกหลาน วันนี้ในแนวทางของนโยบายการศึกษาครับพี่น้องครับเราอย่าแรงว่าเด็กเรียนเก่งเราต้องแรงว่าเด็กเรียนเก่งและเด็กดี จำเป็นจะต้องใช้จริยธรรมคุณธรรมมาใช้เราสอนตั้งแต่เด็กพี่น้องครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมจะต้องเรียนมาจากครอบครัวเรียนมาจากโรงเรียนและรับผิดชอบสังคมครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อยากจะทำพี่น้องครับไล่สิ่งไล่อย่างพี่น้องครับที่จะทำมากนะครับ ต่อไปครับพี่น้องครับตาห้ากว่าต้องฆ่าเรานะครับ ต้องฆ่าเรานะครับ แต่ว่ายังอยู่มันดี ยังอยู่ไม่เดิมเราจะแพ้พัทลุงครับ วันนี้ถ้าเราอยู่วันนี้ครับพัทลุงจะนำการท่องเที่ยวไปไกลเรา น้องนกยอมไม่ได้ครับจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนโยบายการท่องเที่ยวเป็นสำคัญครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเราต้องแรงในการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะว่ายกระดับในการท่องเที่ยวนะครับให้ได้พี่น้องครับ เล่ามาเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ ถนนไล่ถนน คู่น้ำไล่คู่น้ำที่มันเป็นปัญหานะครับผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยออกเป็นนโยบายว่าทำผือก็ได้ผมจะจ่ายโครงการ โครงการเทศบาลสีขาวครับเพราะผมไม่ได้ว่าใครสีเทาไม่ได้ว่าใครสีดำพี่น้องครับเพราะว่าผมคือเทศบาลสีขาว ยึดหลักครับพี่น้องครับเล่านี่ยึดหลักธรรมาภิบาลให้พี่น้องตรวจสอบได้ไล่สุจริตคอร์รัปชันพี่น้อง ประกาศให้ชัดๆว่าทีมบ่อย่างก้าวไหม นั่นโดยน้องนกนกแต่นกตัวได้ถึงนั้นเราจะมีโครงการเทศบาลสีขาว ประกาศให้ชัดพี่น้องครับเรื่องการบริการเรื่องการบริหารเงินการบริหารแบบกรรมการคณะกรรมการให้พี่น้องพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนรวมในการบริหารจัดการต่อไปกับพี่น้องครับเราจะยกระดับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ต่างๆกับพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องคือสิ่งตั้งใจนะครับและตั้งใจมากนะครับว่า วันที่ยี่สิบแปดพี่น้องจะได้ตัดสินใจเลือกอนาคตของชาวบ่อย่างเลือกอนาคตของสงขลากับพี่น้องครับขึ้นมาครับอย่าลืมเบอร์สามนะครับนะ
แทงได้แล้ว